โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย
ชุดนักเรียนดูสิ
โอ้ย
ไปโรงเรียนเร็วๆลุกเร็ว
ลูกเอ้ย
ลุก
เกม
จู
เออ
มันขาดหมดแล้วลูก
โอ้ ยัง ยังเนี่ย โอ้มันบ่พอใจมันว่าเพิ่นว่าเพิ่นบ่งาม
พี่จู พี่จูพาน้องหนีเที่ยวเหรอ โอ้ย โอ้ยพ่อจ๋าจะรู้ไหมเนี่ย ฮะ โอ้ยพ่อจ๋าไม่รู้หรอกแม่
ก่อนไปชมความน่ารัก ฝากกดติดตามกดกระดิ่งให้น้องจูเนียร์ด้วยนะคะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย
ชุดนักเรียนดูสิ
โอ้ย
ไปโรงเรียนเร็วๆลุกเร็ว
ลูกเอ้ย
ลุก ทำไมไปโรงเรียนมันยากเย็นขนาดนั้นลูกฮะ ไปโรงเรียนมันยากเย็นขนาดนั้นเหรอ
อ่ะ
ฮะ
อ่ะ
เอา
งานนี่เร็ว เกม
จู
เออ
มันขาดหมดแล้วลูก
โอ้ ยัง ยังเนี่ย โอ้มันบ่พอใจมันว่าเพิ่นว่าเพิ่นบ่งาม เพิ่นว่า
มันขาดหมดแล้วเนี่ยดูสิชุด
โอ้
จูนะ ถอดออกแล้ว
อาจี ตึงตึงดังน้องเอ้ยสาวก็ข้าวนางมวย ยิ้มอย่างบานซะด้วยฟ้าป่วยยังมองไม่ แล้วใครจะเชื่อว่าน้องจูนี่อายุมากแล้ว โอ้ย
พี่จู พี่จูพาน้องหนีเที่ยวเหรอ โอ้ย โอ้ยพ่อจ๋าจะรู้ไหมเนี่ย ฮะ โอ้ยพ่อจ๋าไม่รู้หรอกแม่ พ่อจ๋าไม่มีรู้หรอก รีบเล่นเลยพี่หนาว นู่นใครแม่ตัวการพาน้องหนีเที่ยวดูโอ้ยเชื่อพี่สิหนาวพ่อจ๋าไม่รู้หรอก พี่ออกมาเล่นประจำ ดู ดู โอ้ยโอ้ย สนุกใหญ่เลย สนุกใหญ่เลยวะลูก พ่อจ๋าจะรู้เปล่าเนี่ย บอกแม่แม่เร็วแม่แม่อย่าบอกพ่อจ๋านะ แม่แม่อย่าฟ้องพ่อจ๋านะว่าหนูพาน้องออกมาเล่น ดู แม่แม่อย่าบอกพ่อจ๋า หนุนไปแล้วแม่นาอยู่นี่เองค่ะแม่แม่ แม่นาอยู่นี่ หุยหุย เล่นกับพี่จูเร็ว <laughs> อะไรเนี่ย ฮะ อะไรของหนู
โอ้ ยังเว้ย มอมแมมนี่ ดูนะลง
สาวธนาคาร <coughs>
ดูนั่งลงก่อน นั่งลงก่อน
สาวธนาคารวันนี้
นอนลงนั่งลงดีนั่งลงดี
โอ
นั่งลงก่อน้
ย
นั่งลงก่อนดู
วันนี้แม่ละแม่นารับบทเป็นลูกอันคุณแม่ลูกเฟดนะคะแม่แม่
ได้รับบทมาเป็นผู้ร้าย ว่าจะร้าย
ส่วนน้องจูรับบทเป็นสาวแบงค์ ใช่ไหม ผูกโบส่วนชุดหลุดแล้ว
ใช่ อาจูนั่งลงนั่งลงเจ๊จูนั่งลง เอา
สาวแบงค์วะนี่หนุนหนุนดูสาวแบงค์โอ้ยโอ้ยพี่หนาวไปเล่นกับพี่จูแล้วลูก
มอมแมมหน่อยนี่
อันนี้ไม่กล้าออกจากแม่เลยนี่
อืมถือบาท
แม่นอนลงเร็วแม่นาเอเอเร็ว
เอานอนลงมานอนลงมา
เอเอเร็ว
เอานอนลงมานอนลงมาพี่ นอนลงมา
นอนลงเร็ว หนุนดูทางนู้นสิ
นอนลงมา
เป็นลิงเป็นข้างใครแม่ข้างบนหนุน
นอนลง
สาวธนาคารนะวันนี้
เออ
สาวแบงค์เหรอ
ดู โอ้ย
โอ้ย
ดูเนี่ย
สาวแบงค์ เรียกน้องเล่นดินกับน้องแล้ว โอ้ยดู เอ้า วันนี้พาน้องออกจากบ้านเหรอลูก โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย วันนี้พาน้องออกจากบ้าน ยายอาบน้ำมาแล้ว ยายมากินหญ้ากับหนูแล้ว ดู โอ้ย นู่นค่ะแม่แม่นู่น นู่น ยายมาแล้ว ดูพี่จูสดีใจใครแม่ดู สนทนาคุยกันนู่น นู่น ขี้โมใหญ่เลยพี่จู
มาพี่
มารับยายวะลูก หนูมาเรียกยายเหรอ ยาย ยายเล่นกับจูนะ เล่นกับน้องด้วย ยายอาบน้ำแล้วเหรอ นู่นใครแม่ดูสิ
แม่ซ้ำเลยดิ
นู่น ยายสวยจังเลย ยายตัวดำเมี้ยมเลยนะคะแม่ ยายเขาอาบน้ำแล้วนะ นู่น อันนี้เผลอไม่ได้จะไปกินนมยาย อีกินนมหน่อยนะยาย ดูพี่หนาว ดูพี่หนาว พี่หนาวบอกว่าขอกินนมยายหน่อย จะขอกินนมยาย
โอ้โอ้ให้ร้านให้ร้านกินไม่ดื้อ ให้ร้านกินซะหน่อยหนึ่งซะดื้อ ให้ร้านกินหน่อย
โอ้ยด่าแบงค์
ให้กินหน่อยเดียวหั่นแหละ
หลานฉัน ฉันจะให้กินก็เรื่องของฉัน
ฮะ ทำไมยังนุ่มเหี่ยวน่ะ
ฉันมีนมอยู่
ให้ร้านกินนะครับเป็นเพียงโอ้
ดูหลาน หลานมาหาหานมยายวะ เอ็ดเอ็ดเอ็ด
ไปกลับไปไป เฮ้ยมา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 
จะเข้าบ้านแล้วเหรอ โอ้ยเข้าบ้านกับยาย ยายนุ่นดูสิพากันวิ่งตามยายไม่สนแม่เลย ไม่สนแม่เลย ลืมแม่แล้วกินนมยายอีกแล้ว เอา เอาแม่นา หนาว หนาวกินนมยายเหรอลูก ยายไม่มีนม ยายไม่มีนมลูก น้องพี่จู พี่จูกินนมยายด้วยเหรอ โอ้ยหนุนมุดไปกินฝั่งโน้นอีก พี่จูจะกินนมยายเหรอลูก เห็นไหมพี่หนาวกินนมยายเห็นไหมนั่น เห็นไหม จ้าเอ อะ จะไปกินนมยายอีกใครแม่ทางโน้น ลืมแม่ตัวเองแล้วเด้อ นี่แม่อยู่นี่ ดู ไปแอบเนียนกินนมยายนะเราเนี่ย หนาวอันนี้นมยายลูก อันนี้นมยาย นมแม่อยู่ฝั่งนู้นลูก นมแม่อยู่ฝั่งนู้น พี่จูพี่จูดูน้องสิ อร่อยแท้นมยายนี่ น้องแม่บา นมยายอร่อย โอ้ย อร่อยไหม แม่อยู่นี่พี่ปุ๊ก แม่อยู่นี่ พี่ปุ๊กร้องหาแม่เอา เอา แม่อยู่นี่ลูก ดูไปแล้ว
เอ้ ยอีกนะ อีกนะมาเลย มาเลย
แม่หาย
โอ้ย
ยายเขาเลี้ยงหลานอยู่ในบ้านพี่ปุ๊ก ยายเลี้ยงหลานอยู่ในบ้าน
แม่
จะไปไหน
น้องอยู่
เขาเรียกหาแม่เขา แม่หาย แม่ปุ๊กหายเหรอลูก โอ้ย
ตัวเธอถึงดำดำดำ โอ้แม่งาม
เขาอาบน้ำ เขาอาบน้ำ
ก็กระดาษสองดี ไม่ถึงอะไรครับตู
แม่อยู่ไหน <laughs> แม่ดาวไปเลี้ยงหลานอยู่พี่ปุ๊ก
แม่แม่อยู่แม่อยู่
แม่ดาวไปเลี้ยงหลานอยู่
ไปฮะ
โอ้ยโอ้ย
ไปไง
เล่นอยู่นี่แหละ ยายเขาไปหาหลานอยู่
ไปไงปุ๊กมาพี่
ปุ๊กนี่ทำตัวเหมือนเด็กนะปุ๊กนี่ดูอันนี้
ถอยปุ๊ก
อันนี้จะไปหาแม่เหมือนกัน
ถอยไปไหนมา
จะไปหาแม่เหมือนกัน
ปุ๊กปุ๊กเลยถอยถอยถอย
โตเป็นสาวแล้วยังติดแม่อยู่นะ อ้าว
ถอย
ชมคลิปน่ารักน่ารักแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้น้องจูเนียร์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย